ให้ลุกไปไหน
ลุกจะจัดที่
จัดที่
ให้พระองค์นอน
ให้นอนอัน
เอานอนสิเสร็จแล้วนอนเลย
เดี๋ยวก่อน
มาแล้วครับ
ให้ไปตามสุริฉันมาแต่งงานแล้วจะให้เรานอนทำไมเรา
นอนที่
สุริฉันมาแต่งงานหรือยัง
มาแล้วก็ต้องนอน
มาแล้วเหรอไม่นอนแล้วเดี๋ยวแต่งเลย
บ้าไงไม่ได้ไปบอกกับสุริฉันว่าพระองค์นั้นทรงสวรรคตตอนนี้ให้มากราบศพ
แล้วจะให้เราทำยังไงเรา
นอน
ต้องแกล้งตายเหรอเนี่ย
แกล้งตายตายยังไงเอ๊ะตายยังไงนะ เอาแล้วที่แต่ลองตายที่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ตาย คนอะไรนะมาลองตาย ตายแล้วก็ไม่ฟื้นแล้ว
มาแล้วครับนอนเฮ้ย
ให้นอน แล้วสุริฉัน
เฮ้ย เฮ้ย
คนดูกลับกันหมดแล้ว
เฮ้ย ยัง
ไวจัง
อยู่ข้างหลัง
อ้าว
ดูที่นอนแล้วนอน
แล้ว เขาย้ายไปนั่งข้างหลังกันทำไม
ก็เวทีเราไฮดรอลิกหมุนได้สิ
อ้าว
นอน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  นอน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 
นอนสิเอาไงเอาไง เอาผ้าคลุมเลย
ของใครเนี่ย
ทำไมล่ะ ฮะ
เอาผ้าคลุมเลยครับแล้ว เกิดการคุมครับ
บ้า
อะไรอ่ะ
โอ้ บอกคุมเลย ใช่คุมตัวเขาเนี่ย
เอาละครับพี่น้อง
เอาตรงเลยครับ
ลานบินทุย หืม
อืม ไม่เตรียมไว้ อืม
เอาแล้วครับ
มัน เป็นอย่างนี้แล้วนะไม่เตรียม
อืม
มันไม่ค่อยทำอะไรให้ตัวเองดีหรอก
อืม
ขนาดพ่อมันยังปล่อยให้แขนหักได้
มันไม่ได้เกี่ยวกับกูเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ อุบัติเหตุพ่อมึงได้รับอุบัติเหตุ
ใช่ เออ
ใครส่งไปให้อะ
ไม่ใช่พี่ฉัน ไม่ดี
เอาเลยครับ
มาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วทำยังไงเนี่ย
มา
ได้แต่งงานหรือเปล่า
นอนเฉยๆอย่างเดียวแหละเดี๋ยวที่เหลือจัดการเอง
แต่พอไปหานรสิงห์ น้องเป็นยังไง โอ้นรสิงห์ โอ้นรสิงห์
สุริฉันเข้าใจคิดว่า องค์นรสิงห์นั้น
ไม่ตาไม่อาฆาต
เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเธอ
โอ้ กราบศพ นรสิงห์ นรสิงห์ ยิ้มสงสาร
เออ
อภัยให้น้อง ขาดหน้าปาน วันสุดท้าย รู้สิ สุริฉันขอโทษ เอยชาติหน้า มีจริง
เอาแล้วลูก
ยิ้ม อธิษฐาน
เส้นกระตุก
จึงเกิดมาเป็น คู่กัน เอย จนวันตาย รู้สิ สุริฉันขอโทษ สุริฉันผิดไปแล้ว ขอโทษที่สุริฉันด้วยสุริฉันไม่ได้ตั้งใจ สุริฉัน
มาแต่งงานกับเราได้เหรอ สุริฉัน จะมาแต่งงานกับเราแล้วใช่ไหม ขอบคุณ แม่มาจากน่านมาลดน้ำศพให้กับองค์นรสิงห์
เฮ้ย
ไปนู่นแล้ว เอา จะลุกมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวแม่จากน่านนึกว่าหลอกเขา
ก็ จะแต่งงานกับสุริฉันน่ะ ทำไมอ่ะมันผิดแผนเหรอ
เป็นนี่
ทำไม
ก็เดี๋ยวรู้ว่าหลอกเดี๋ยวรู้ว่ามันลำมันโดนหลอกเดี๋ยวมันโกรธ มันขี้โกรธใครตดเนี่ย ใครตด โอ้โหตดยาว
เสียงพ่อ
เสียงพ่อมึงตดเปล่าเนี่ย
เปล่า
พงท่านตดไหม มึงแน่ใจว่ามึงไม่ได้ตด แล้วเมื่อกี้มึงทำอะไร
ฉันหาว
ขนาดอากาศเย็นๆนะ
ไหนลองร้อง หู
หนาวเหรอ
เหม็น 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
เหม็นตั้งแต่หนึ่งมาเลยนะ
มึงก็พูดไปเดี๋ยวคนดูเขาก็หาว่ากูปากเหม็นจริง
อ่า
1 2 3 4 5
แค่หนึ่งก็พอ ความจริงแค่หนึ่งก็พอ ถึงห้าเลย
เอาถ้ากูไม่มั่นใจ
ภาษาอังกฤษ1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
วันเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะหนึ่ง
วันหลังไม่ลองแล้ว
สุริฉันพี่ปากเหม็นไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ้าวแล้วยังไงล่ะนะอย่างนี้เขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงเราตายปลอม
ไม่เอา
ก็นี่เลยบอกเขาไปเลยแล้วก็
ไม่ได้
สุริชัน
จ้า เราหลอกผีเขาก่อน
จะให้หลอกยังไงแล้วก็
ปอบผีฟ้า
ทำให้ดูสิเดี๋ยวจะได้ทำตาม
ไอ้เต๋าทำเหมือนน่ากลัว
ทำไม่ได้
เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ
ทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทุเรศจังเลย
อ้าวผีก็ต้องน่ากลัวสิพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ก็ เป็นพระเอกจะมาแลบลิ้นปิ้นตาได้ยังไงเรา
ถ้างั้น
มีผีอื่นไหม
ผีน่ารักน่ารักเนี่ย ผีกุมารทองไหม เอาไหม
น่ารักไหม
เอาไหม
น่ารักป่ะ
น่ารักอยู่
ดีดีลองทำให้ดู
ล่อแล่ล่อแล่ ล่อแล่ล่อแล่
อันนี้ได้อันนี้ได้
เอาเสียงกุมารทองด้วยเล็กๆ
มันตึงอ่ะ
หืม
ช่วยทำมือให้หน่อยได้ไหม แขนมันตึง
ล่อเล่ล่อเล่ ล่อเล่ล่อเล่
โอ้ย
โถ่เอ้ย ไอ้ผีปัญญาอ่อน
โดนด่าเลย
ไม่กลัวเลย
เอาอย่างนี้เราทำท่าทางแล้วเขาไม่กลัวเราเอาเสียงของเราเข้าไปเขย่าประสาทเขา
ใช้เป็นคำพูดเลยเหรอ
ใช้เป็นคำพูด
แล้วต้องพูดว่าอะไรบ้างอ่ะ
ต้องทำให้ ในเมืองนี้ทหารสั่งได้ปะ
ได้
หลีไฟหน่อยหลีไฟ
เหรอ
อ่า
ไอ้นัท ไอ้นัทไอ้สัตว์
นัด
แล้วอยู่ตรงนู้นไอ้นัท
ชื่อนัด อืม
ติดคุย ติดฟ้องด้วยไอ้นัท
หลีไฟหลีไฟ
ลงหน่อย อีกนิดนึงได้ปะ อีกนิดนึง วะ ลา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  ลาลา
ลาไปไหน
เขาร้องอย่างนี้ป่าวะ
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่เคยร้องลาใช่
ยังไม่ได้แต่งงานเขาเลย
โอ้โหพอปิดไฟแล้วรู้แล้วคนเหลือนิดนึง
เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่
อ๋อดีนะมีแฟนคลับผมใส่เสื้อสีฟ้าอยู่ตรงนั้น เป็น
เก้าอี้ ไฟฟ้าที่ไหน
เก้าอี้เลย นึกว่าเสื้อแฟนคลับน้องเต๋า พอ ตายซะไอ้น่าจะตีน ซุ่มซ่ามน้ำมันน่ะ
เอา สุริฉันจา
สู้ดิฉันจ้า
กุมารไม่เอาสิ
ก็บอกให้ทำกุมารน่ะล่อแร่ล่อแร่อะ
ไม่ใช่เอาเสียงยืดๆยันยานน่ากลัวน่ากลัวเงี้ย
อ๋อ
เอาไฟแบบส่องขึ้นมางี้ได้ปะ ให้มันเป็นผีโบก
อืม น่ากลัว สุริฉันจา สุริฉัน จา
บ้านจังเลย
จ้า
องค์โน สิ องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
รู้แล้วจ้า
โอ้ย โคตรน่ากลัวเลย ไม่ต่อจ้ะ
นอนจ้ะ
ไม่ไปยิงหมาหลวงพ่อเขา วิ่งขึ้นเขาไปแล้ว
หลวงพ่อ
ก็ว่า
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดสงสัย
หลายตัวเนี่ย
ไปตามพวกมา
เฮ้ย อยู่ไหนอะ เดี๋ยวไม่ได้เล่นลิเก
แหมจังไร
หมาเหรอ
มึงเนี่ยตัวดี
ไป มันเสียงหมาที่ไหน
ทำไมอะ หมาเสียงเพี้ยนด้วยไง
หมาเสียงแห้ง
ตายไปแล้ว
เสียงสั่นเป็นเจ้าขาใช่ไหม
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
ไหน ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกสิ
อย่าพูดเอง
น้องเจ้าขา มาลองฟัง
หลานมันคงหนักแล้ว สุ
เฮ้ย
กลับไปยังเนี่ย
กินน้องเจ้าขาเข้าไป
สุริฉัน สุริฉัน
คะ
เรานรสิงห์ตายไปแล้ว
โอ้
แต่ว่าเรายังรักสุริฉันอยู่
โอ้ยไม่ต้องรักเรา
ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด
จ้ะ
สุริฉัน ต้อง มาหอมผี
ไม่เอา
ผีครับ
ต้องมาหอม
ผีครับ
บอกว่าไม่เอาไง
มาหอมผี
ผี แล้วเรียกไปหันไปด้วย
อะไร
ผีไม่หันล่ะ
ก็กำลังหลอกเขาอยู่
ผีเปลี่ยนเป็นจูบผี
ก็หอมผีนี่ไง
ไม่เอาไม่ชอบหอมผี เปลี่ยนเป็นจูบผีเถอะนะถือว่าเสมาขอ
จูบกับหอมอ่ะมันเหมือนกัน
ไม่ เปลี่ยนเป็นจูบผี
ก็บอก จะไปเปลี่ยนยังไงเราหลอกเขาไปแล้วบอก
ไม่เอาหอมผีไม่สวย
ทำไมไม่สวยรู้ได้ยังไงไม่สวย
ผี ไอ้บาสหอมผีดีไหม
ไม่ดี
ปกติก็ตันอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ เหม็น
นี่หน้าหนาวนี่ผีหด ผีเป็นหด
มัน
หนาว ผีขึ้นหด
เอาให้ชัดไปอีก
มันหนาวไง
เป็นโหด
สุริฉัน เจ้า ต้องมาหอมผี
เอ้ยจูบอยู่
เจ้าต้องมาจูบผี
ผมจะบอกว่าผมฉันไม่จูบไง
เจ้าต้องมาจูบผีถ้าไม่อย่างนั้น
ไม่เอา
เราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วย เจ้าจะต้องตาย
ไม่
เราจะบีบคอเจ้า
ไม่เอา
สุริชัน
บอกว่าไม่ไง
หนึ่ง
ไม่
สอง
แล้วผีมายืนจับหัวอะไร
คันหัว
ผีคันหัว ถ้าจับท้องนี่แสดงว่าผีหิว
ยังไม่หิว หนึ่ง
บอกว่าไม่ไง
สอง
ไม่
สามตาย
เอ้ย คิดที่คาปูชิโน่คนละเพลง มันรวมกันหมดเลย
ไปเอาตัวตึงเยาวราชมาไง
อะไรวะ ร้องเพลงนี้ได้ตัวตึงเยาวราชเลย งานว่างก็ไม่นอน ดูแม่งกับ TikTok
เขา
เขา
เฮ้ย
สุริชัน
อย่าทำอะไรผมฉันเลยผมฉันกลัวแล้วปล่อยผมฉันไปเถอะนะ
เจ้า จะไม่ต้องกลัวเรา
เขา
มาใกล้ๆเราสิ
เราจะไม่ทำอะไรฉัน
มาใกล้ๆเรา ลองจับตัวเราดู
จับได้เหรอ
นั่นแหละจับผี
เอ้า ก็มือไม่เย็นเนี่ยเบียคะ ยังไม่ตาย
เรายังไม่ได้ตายเราแค่หลอก